อรุณสวัสดิ์ครับ โอเค เช้านี้เจอกันใน indoor นะครับ วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันเหมือนเคย ขอตั้งชื่อเรื่องว่า ใช้ชีวิตอย่าติดยึดนะครับ โอเค แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ก็จริงๆเรื่องนี้เคยเล่าให้ลูกชายฟังทีหนึ่ง แล้วก็ขำๆกันแบบสองคนแมนๆนะครับ ก็คือรู้สึกจะไปไถ TikTok อยู่ แล้วก็จะมีช่องหนึ่งที่เป็นภาพผู้ชายกำลังขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ออกไป ยังถนนโล่งๆ บรรยากาศรอบข้างเป็นภูเขา คือพูดง่ายๆว่าบรรยากาศดีๆ ถ้าเป็นคนเป็นคอบิ๊กไบค์แบบผมก็จะเข้าใจถึง mood นั้น feel นั้นนะฮะ แล้วเขาก็บรรยายว่า ผมขอออกไปใช้ชีวิต นะครับ ในระหว่างเดียวกันก็จะมีเสียงแทรกเข้ามา อีกเสียงหนึ่งถามเข้ามา ในภาพยังเป็นวิวการขับขี่มอเตอร์ไซค์มองไปข้างหน้ามองไปบนถนนอยู่ ว่า ว่างนักเหรอ ไปทำถึง ไปออกไปทำนู่นทำนี่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเขาก็เลยตอบกลับไปว่า แค่ใช้ชีวิตก็ยุ่งมากแล้ว ประมาณนี้นะผมอาจจะเล่าไม่เก็ตแต่บอกได้เลยว่าเวลาฟังคลิปนี้ แล้วมันอมยิ้มนิดๆมันเหมือนคำตอบที่ดูง่ายดาย แต่จริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆที่มันจะมีบางคนที่คอยถามว่าเฮ้ยคุณทำนู่นทำนี่มันว่างมากนักเหรอ หรือคุณทำอย่างนั้นเสียเวลาหรือเปล่า คุณมามัวทำแบบนี้เอาเวลาไปทำนู่นทำนี่ดีกว่า คือมันจะมีข้อแม้เงื่อนไขของคนอื่นที่มองเข้ามาหาเรา มากมาย นะฮะ แต่บางทีเราแค่คิดของเราเราอาจจะไม่ได้ไปตอบโต้หรือตะโกนใส่เขาดังๆว่าก็แค่เราใช้ชีวิต ในแบบของเรานะครับ เน้นแบบของเรา เป็นแบบของเราเองบางคนชอบขับรถบางคนชอบวิ่งชอบเดินปั่นจักรยานบางคนชอบขายของบางคนชอบช่วยเหลือผู้คน มันคือการใช้ชีวิตในรูปแบบหรือฉบับของแต่ละคน บางทีเรามองเข้าไปหาเขาเรา มองว่ามันเหมือนไร้สาระมันดู ไม่มีเรื่องราวมันดูแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆอย่างที่ผมพูดมันก็คือแค่การใช้ชีวิตแล้วบางทีเราเคยนึกย้อนตั้งคำถามไหมว่าเราเกิดขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อใครหรือเปล่าหรือเกิดขึ้นมาเพื่อจะต้องไปทำอะไรไหม หรือเราเกิดขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตเกิดขึ้นมาคนเดียว มีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงมีแฟนมีลูกมีเต้ามากมาย วันหนึ่งเมื่อเวลาทอดผ่านไปถ้าคุณโชคดีว่ามีโอกาสอยู่ใน โลกนี้ได้นานพอสมควร มันก็จะพบว่า เราอยู่ตัวคนเดียว ใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียว ฉะนั้นบางทีเราก็แอบปิดหูปิดตาที่จะเห็นคนอื่น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร วิจารณ์คุณ ก็ดีเหมือนกัน ฉะนั้นแล้วการใช้ชีวิตมันก็คือ การเดินทางของคุณ บางคนมุ่งหมายที่จะทำงานเยอะมากมาย แล้วไปนั่งถาม เอ๊ะ คุณทำงานเยอะมากมายเพื่ออะไร อ๋อ เพื่อเก็บตังค์ แล้วเพื่อเก็บตังค์ไปทำอะไร เพื่อไปท่องเที่ยว เพื่อไปซื้อของ แล้วเพื่อท่องเที่ยวเพื่อซื้อของไปทำอะไร ก็จะได้มีความสุข บางทีโจทย์มันอยู่แค่ว่าคุณดำเนินชีวิต คุณใช้ชีวิตเพื่อความสุข วันนี้คุณมีความสุขหรือยัง คุณใช้ชีวิตอย่างนี้ มันคือความสุขของคุณหรือเปล่า นะฮะ บางทีคุณต้องมองกระจกแล้วถามตัวเองบ้าง ว่าการใช้ชีวิตอยู่ทุกวัน มันคือความสุขหรือเปล่า ถ้าคุณบอกว่า อันนี้ ไม่ใช่ความสุขแล้วคุณทำไปทำไม เหมือนก็เคยคุยกับลูกชายว่าสมมติว่า มันมีความเสน่ห์ของธรรมชาติอย่างหนึ่งว่าเราไม่รู้วันตายเราคือวันไหน แต่คุยกับลูกชายบอกว่าถ้าสมมติว่า เรารู้ล่ะว่าอีกหนึ่งปี ลูกชายจะตาย ลูกชายจะทำอะไร เขาจะบอกว่าเลิกเรียนแล้วออกไปเที่ยว น่าสนใจนะฮะ ผมก็เลยคิด อืม จริงเนาะ ฉะนั้นแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วผมพอจะมีศักยภาพเพียงพอแม้นผมจะไม่รู้ว่า เอ่อ อีกหนึ่งปีเขาจะตาย นะฮะ ผมก็จะบอกว่า เออ พอเถอะ ไปเที่ยวเถอะ ไปใช้ชีวิตเถอะ นึกออกไหมฮะ บางทีเราหาคำตอบมากมาย เรา เอ่อ อยากไปเที่ยว เราอยากซื้อของ เราอยากนั่น อยากนี่ เปรียบเทียบคนอื่นไปมากมาย แล้วเราก็วนไปวนมา ทำงานดึกตื่นเช้า หรือ ทำในสิ่งที่ไม่รัก หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เพื่อ อะไรต้องถามตัวเองให้ดี ถ้าคำตอบนั้นมันคือความสุข คุณมองตัวเอง เราก็ทำความเข้าใจว่าความสุขของคุณคืออะไร เพราะความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน บางทีความสุขของคนเรามันก็เรียบง่าย บางทีความสุขของคนเรามันก็อาจจะซับซ้อน แต่มันไม่แปลก แล้วก็ไม่ต้องไปว่าใครว่าความแตกต่าง มันคือความแตกต่าง สรุปจบตรงที่คุณใช้ชีวิตดีพอหรือยัง นะฮะ อันนี้สำคัญ อย่างนั้นเราก็มาใช้ชีวิตที่เหมาะสมกับตัวเอง ให้ดีกันต่อไปครับ นะครับ โอเค วันนี้เราก็ได้กาแฟพันธุ์ไทย มาระหว่างทางเดินกลับ โอเคครับ วันนี้ระหว่างเดินกลับก็ขอแบ่งปันเรื่องเล็กๆที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ขอตั้งชื่อก่อนว่า คุณหมอจะขอบอก